ขอ เจริญพรเจริญธรรม เจริญสุขสวัสดี คณะพุทธบริษัทผู้วิบวับ ทุกคนทุกท่าน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สากล หรือวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอน้อมเอา ธรรมะ ของพระพุทธเจ้า มากล่าวคำทักทายกับท่านทั้งหลายเนื่องในโอกาสปีใหม่ ปีใหม่จะไม่ได้อะไรเลย ถ้าเราไม่นำ ปีเก่ามาเป็นบทเรียนของชีวิต อาตมาภาพพูดว่า จริงๆแล้ว สามร้อยหกสิบห้าวัน นั่นก็แค่สิ่งสมมุติ แต่ความเป็นจริงของชีวิตนั้น เราพูดเราเล่ากันว่ามีอยู่แค่สามวัน นั่นก็คือเมื่อวาน ที่มีอยู่จริง วันนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่ นี่ก็เรียกว่าจริง และอีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้ ที่ไม่รู้ว่าจะมีอยู่จริงไหม นี่ก็พูดว่าสามร้อยหกสิบห้าวันนั้นเป็นแค่สิ่งสมมุติแต่ความเป็นจริงมีอยู่สามวันก็คือเมื่อวานวันนี้และวันพรุ่งนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้กลายเป็นเมื่อวานไปแล้ว วันนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม หรือพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็หมายความว่าความชราเกิดขึ้นกับเราอีกหนึ่งปี สิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณงามความดีก็จะต้องสร้างขึ้นอีกหนึ่งปีถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ นี่ก็ใช้ธรรมะในช่วงเช้า เตือนสติท่านทั้งหลายและก็ถือโอกาสที่จะอวยพร ให้กับคณะศรัทธาท่านสาธุชนท่านพุทธบริษัท <coughs> ท่านที่โชคดีว่าได้อยู่ข้ามพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรที่เป็นของใหม่เป็นสิ่งใหม่ ก็มักจะเป็นที่พอจิตพอใจของเราท่านทั้งหลาย แต่ก็อย่าลืมว่าสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านพ้น เราได้รับบทเรียนอะไรจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านต้องเอาบทเรียนเหล่านั้น เอาบทเรียนเหล่านั้นมาเป็นคติในการใช้ชีวิต ในการดำรงชีวิตของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรที่พลาดอะไรที่ผิด อะไรที่ไม่ดีต่างๆ จงใช้บทเรียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีค่าที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เรียกว่าเป็น ปีใหม่ที่ได้สาระที่แท้จริง หลายคนวันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านไม่เดินทางไปที่ไหน หลายคนก็ไม่ได้อยู่บ้านอยู่บนรถมั่ง อยู่บนเรือบ้าง หรือว่ากำลังเดินทางหรือว่ากำลังพักผ่อนหลังจากการเลี้ยงฉลอง นับถอยหลังปีใหม่ในเมื่อคืน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามท่านทั้งหลายจงพึงคิดไว้ดังที่อาตมาภาพได้พูดไว้ในข้างต้นว่า จงเอาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาการกระทำที่ผิดเอาความคิดที่ผิด ไว้เป็นบทเรียนของชีวิตในการทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ดีที่สุด ให้ถูกที่สุด ให้ได้สาระให้ได้ประโยชน์ที่สุดและคุ้มค่าที่สุดสำหรับการมีชีวิตนี่จึงเรียกว่า ปีใหม่โดยแท้จริง เนี่ยเราท่านทั้งหลาย อีกสักครู่ที่วัดบางเสียดก็จะจัดนะ ทำบุญปีใหม่ โดยเริ่มต้นโครงการว่า เริ่มต้นดีชีวิตดี รับปีใหม่ เริ่มต้นด้วยธรรม เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำคุณงามความดีเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการเข้าวัดทำบุญ เราใช้โครงการว่าเริ่ม เริ่มต้นดีชีวิตดีรับปีใหม่เราทำกันมาสี่ห้าปีแล้ว อาตมาถือโอกาสนี้ ขึ้นมาอวยพรปีใหม่ท่านทั้งหลาย ด้วยบุญด้วยศีล ด้วยทานด้วยภาวนาด้วยเจตนาอันเป็นกุศลที่อาตมาภาพได้กระทำบำเพ็ญตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอบุญเหล่านี้ มอบเป็นพรปีใหม่ให้แก่ทุกคนทุกท่านคณะศิษยานุศิษย์ของอาตมาภาพขอให้ท่านประสบด้วยความสุข ขอให้ท่านพบด้วยความเจริญ วันนี้พรปีใหม่ บอกว่าให้ท่านประสบด้วยความสุขและให้ท่านพบด้วยความเจริญ นั่นก็คือมีอายุมั่นขวัญยืน มีพระนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุข ทั้งทางโลก และมีความสุขทั้งทางธรรม มีคนอุดหนุนค้ำจุน มีคนรักใคร่ปรารถนาอยากอยู่ใกล้ และเป็นผู้ประกอบ ด้วยทรัพย์สมบัติ ด้วยธรรมด้วยศีล ตลอดปีและตลอดไปจึงถือโอกาสนี้ ขึ้นมาอวยพรท่านทั้งหลายผ่านการไลฟ์สด และอีกสักครู่ในเวลาเก้านาฬิกาเวลาสิบนาฬิกา ท่านจะได้ที่ไม่เดินทางไปไหน แล้วก็ต้องการร่วม ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ผ่านช่องทางออนไลน์ท่านก็สามารถเข้ามาชมได้ ในเวลาสิบนาฬิกา อาตมาภาพจะได้ทำการไลฟ์สดเผยแพร่ภาพออกไปสำหรับท่านที่ ไม่ เดินทางมาไม่ได้และท่านที่ไม่สามารถที่จะเดินทางได้ หรือว่าอยู่ไกลท่านก็จะได้ร่วมพิธี ในการทำเจริญพระพุทธมนต์พิธีอันเป็นมงคลเริ่มต้นดีชีวิตดีรับปีใหม่ผ่านทางไลฟ์สด เพราะฉะนั้นก็ขอมอบพรเหล่านี้มอบบุญเหล่านี้ นะไปยังแก่ท่านทั้งหลายพุทธบริษัทสาธุชน ด้วยกันทุกคนทุกท่านเดี๋ยวสิบนาฬิกาจะขึ้นมาไลฟ์สดในพิธี โครงการเริ่มต้นดีชีวิตดีรับปีใหม่ให้กับท่านทั้งหลายขอเจริญพร